สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวเลยนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังของเราในทุกๆวันนะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วนะคะ Pick a Card ส่วนตัวนะคะ สามคำถาม สามร้อยเก้าสิบเก้า เปิดรับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์นะคะ มาที่ตัวแถบชุมชนได้เลยนะคะ มีไลน์แล้วก็ คิว อาร์ Code อยู่นะคะ พรุ่งนี้หมดวันสุดท้ายแล้วก็จะลบนะคะ ออกไปนะนะคะ ใครอยากที่จะมีคำถามจะถามอะไรเกี่ยวกับไพ่โดยเลือกไพ่ส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาส่อง energy ให้กับทุกๆคนนะคะว่า ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคุณนะคะ สามน้องหมวกน้อยนะคะ สี สามสีให้เลือก ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ topic ของเรานะคะ มาดูซิว่าความในใจของเขาตอนนี้ถึงคุณค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไรนะ มาส่อง energy เขากันดีกว่านะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะ ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ The Moon ฉันอึดอัดเหลือเกิน เพราะฉันคิดถึงเธอนะคะ อึดอัดไม่สบายใจนะคะ แล้วก็เหงาอาจจะเศร้าแล้วก็คิดถึงเนาะนะคะ อืม อึดอัดใจนะ อึดอัดใจ นั่นเห็นไหมคะ คิดถึงคุณนั่นเอง เก้าเหรียญ ตัวตนของคุณเป็น เก้าเหรียญค่ะ คุณและเขามีปัญหากัน คุณและเขาห่างกันนิ่งกัน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้รู้สึกว่าเกิดความไม่เข้าใจ เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น เขาคิดถึงคุณนะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ สวยๆหล่อๆนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ มั่นใจนะคะ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะ แล้วก็นิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆตัวตนของคุณเนาะ เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณนะคะ ดูสิ ความอึดอัดความไม่สบายใจ ทำไมคุณดู มีเสน่ห์ ทำไมคุณดูมีค่าและคุณงดงามขนาดนี้ สิบไม้เท้ารอคอย อยากที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้นะคะ แม้ว่ามันจะไกล แม้มันจะแบบ หนักอะ ยังแบบ อดทนด้วยความคิดถึงแบบอึดอัดภายในจิตใจเหลือเกินว่าอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณนะ อยากพบเจอ อยากที่จะเข้ามาหา เข้ามาพูดคุยหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ มันรู้สึกว่าแบกรับความรู้สึกที่ความคิดถึงอยู่ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็อึดอัดอยู่ตรงนี้มากๆเลยนะคะ ความในใจ ตัวตนของคุณนิ่งมากๆเลย เพราะคุณเป็นราชินีเหรียญนะคะ ผู้เป็นคนที่แบบสวยมีเสน่ห์มีความอีโก้ มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง สามารถ support ดูแลตัวเองได้ เขามองคุณเป็น The Empress เลย คนที่เพียบพร้อมและดูดีทุกอย่าง เขาชอบคุณมากๆนะคะ กายและหัวใจคิดถึงคุณมากๆ และมีความอึดอัดมากๆค่ะ อยากเข้ามาหาคุณ อยากเข้ามาใกล้กับคุณด้วย คุณต้องนิ่ง ต้องตัดจบจากเขามาแน่เลย คุณนิ่งและคุณสวยสง่ามาก หล่อแบบสง่ามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณชิลแล้วคุณ happy กับตัวเองมากๆนะตอนนี้จริงๆนะ เขามีความอึดอัดว่าจะทำยังไงดีนะ ที่จะได้เข้ามาหาคุณ เข้ามาพบเจอกับคุณเหลือเกินนะคะ สี่ดาบ นิ่งจริงๆค่ะทุกคนนะคะ คุณกับเขาต้อง ต้องแข่งกันนิ่งแน่ๆเลยดูซิว่าใครจะชนะกันนะคะ ความในใจฉันคิดถึงเธอนะ นิ่งๆแบบนี้มีความอึดอัดสี่ดาบนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆจริงๆ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเลย คุณอาจจะเพิกเฉยเขาไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว มั่นคง มั่นแข็ง เอ่อ มั่น มั่นใจตัวเองมากๆ และเป็นคนที่ยืนหนึ่งในตัวตนของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆเลย แล้วคุณก็นิ่งจากเขามานานมากๆแล้วด้วย ทำให้รู้สึกว่าทำไมฉันอึดอัดเหลือเกิน ทำไมฉันยังคงคิดถึง เฝ้ารอ เฝ้าคิดถึง เฝ้ารอคอยอยู่ขนาดนี้นะคะ และ อยากที่จะเข้ามา หา อยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่มันเหมือนกับ ที่กุมความรู้สึกหรือกุมอุปสรรคอะไรไว้ เหมือนกับว่ามัน มันค่อยเป็นค่อยไปเหลือเกินนะคะ อยากที่จะยื้อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ ทำมันให้ไปถึงจุดหมายนะคะ อยากเข้าหาคุณให้ได้ เข้าหาคุณให้ได้ใกล้ๆมากกว่านี้ได้หรือเปล่า แต่คุณก็รู้สึกว่า นิ่งใส่เขามากเลยนะคะ เหมือนกับว่า เรื่องราวหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ มัน มัน มันเป็นการของของความรู้สึกการปล่อยวางไว้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดนะ แล้วเขาก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเกิน อยากที่จะเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ แต่มันยังทำไม่ได้เลยนะคะ มันรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสไหมที่ได้ ได้มาหาได้พบเจอได้ทำอะไรด้วยกันนะคะ แล้วก็อะไรที่คิดไว้ที่จะไปถึงฝั่งฝัน ก็ได้แต่ปล่อยวางแล้วก็ละทิ้งไว้ก่อน ด้วยความที่มีอุปสรรค ด้วยความที่ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นคนกองที่หนึ่ง ความในใจของเขานะคะ ตอนนี้ถึงคุณอึดอัดนะคะ แล้วก็อยากที่จะยื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไปต่อไปให้ได้ แล้วก็คิดถึงคุณด้วย มองคุณว่าเป็นคุณเป็น The Empress ใจและตัวก็ยังคงคิดถึงและจดจ่ออยู่ที่คุณ แล้วก็ความรู้สึกว่าคุณนิ่งมาก แล้วคุณก็มีความเป็นเป็นอีโก้และความเงียบของตัวเองมากๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบมากๆ และเขาก็รู้สึกอึดอัดด้วยมากๆเช่นกันนะคะ เพราะคุณนิ่งเงียบจากเขามานานมากๆเหลือเกินนะคะ เหมือนกับว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาทำอะไรที่มันไปถึงจุดหมายแล้วก็ฝั่งฝันได้ เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงคุณและเขาอึดอัดนะคะ กับเรื่องราวปัญหาอะไรระหว่างคุณกับเขาที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้นะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าความในใจของเขาตอนนี้ถึงคุณนะคะ คนกองที่สองมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สอง ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคนกองที่สองค่ะ Temperance รู้สึกถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากปรับความเข้าใจ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งไปถอยไปคนละก้าวนะคะ เขายังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่เลย ไม่ว่าเป็นความรู้สึกคิดถึงหรือความรู้สึกดีๆ นะคะ สิบดาบ เสียใจแล้วก็เจ็บปวดเนาะ อะไรที่มันนิ่งมันจบลงไปแล้ว เดี๋ยวคุณตัดจบจากเขามานะคะ เขาห้าดาบ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ อยากเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากเริ่มต้นปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณนะคะ ความรู้สึกที่มันยังคงมีต่อคุณ ยังมี ความรู้สึกคิดถึงอยู่นะตรงนี้นะคะ The Fool อยากเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากที่จะได้มีโอกาสทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ห้าดาบคือการรอคอย การติดต่อสื่อสาร การเข้ามาสะสาง อะไรที่มัน มันจบไปหรืออะไรที่มันเจ็บปวดไปนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้เนาะ หรือใครคนใดคนหนึ่งตัดจบจากกันมาก็ได้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกของการอยากที่จะเข้ามาหาคุณมากกว่า แล้วก็อยากที่จะได้ ปรับเปลี่ยน อะไรใหม่ๆ ความรู้สึกพูดคุยกันอย่างให้เข้าใจและเข้ากระจ่างและเข้าใจนะคะ รอคอยการคุย การส่งข้อความหา การติดต่อสื่อสาร อยากเดินทางมาพบเจอนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบอยากที่จะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าหาคุณ อยากจะใช้กลวิธีกลเม็ด อยากที่จะวางแผน นะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะส่งข้อความหาคุณให้คุณได้ตอบเขา ทำยังไงให้คุณได้อยากเจอเขาทำยังไงให้คุณอยากที่จะคุยกับเขานะคะเป็นอยากเป็นโอกาสที่แบบรู้สึกนะคะในใจว่าฉันอยากพบเจอกับเธอนะฉันอยากพูดคุยอยากเคลียร์กับเธอนะมันเจ็บและเสียใจเหลือเกินอะไรที่มันจบแล้วก็นิ่งไปอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณเขากลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Fool คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนแดนไกลจากคุณก็ได้เป็นคนที่แฮปปี้นะคะกับชีวิตโสดอยู่ตอนนี้ The Fool ก็หมายถึงเขาอาจจะยังโสดอยู่ในพื้นที่ของเขาคุณและเขาอาจจะต่างคนต่างโสดก็ได้นะตอนนี้นะคะเพราะว่าขึ้นเป็น The Fool นะคะเขามีความสุขกับตัวเองอยู่โมเมนต์กับตัวเองนะคะเดินทางไปนู่นไปนี่เป็นคนที่อิสระรักธรรมชาติรักทะเลคนแดนไกลของคุณก็ได้เนาะคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันมีการถอยการห่างการนิ่งกันออกไปหรือคุณตัดจบจากเขามาความเจ็บความเสียใจมันก็ยังอยู่ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่ายังคิดถึงอยู่ใน อยู่ในทุกๆครั้งเพราะฉะนั้น ห้าดาบคือการรอคอยอยากที่จะได้คุยได้เคลียร์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปทางที่ดีให้ได้กลับมามีความสุขอยากที่จะวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุยกับคุณให้ได้พบเจอกับคุณนั่นเองเนาะคนกล่องที่ สองนะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอยแหละรอคอยโอกาสยังมีความรู้สึกและคิดถึงคุณอยู่มากๆอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอหนึ่งใบขยายเจ็ดดาบ ขอหนึ่งใบขยายเจ็ดดาบ เขารอโอกาสนะคะเด็กถือเหรียญเขารอคอยโอกาสนั่นเองก็อย่างที่บอกค่ะ Temperance คือการได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจและพูดคุยกันแล้วก็อยากที่จะ เดินทางมาหาคิดหาวิธีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่จะทำให้ได้ พัฒนาความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากได้โอกาสจากคุณนั่นเองมองเหรียญมองสิ่งที่มันจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้น คิดที่จะเริ่มต้นวางแผนนะคะแล้วก็ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปทางที่ดีได้นะคะคือ ถ้าถ้าเข้ามาแล้วปรับความเข้าใจพูดคุยกันแล้วจะทำยังไงอ่ะคุณถึงจะยอมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะจะทำไงคุณถึงจะมีโอกาสให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะคนกองที่สองนี่คือความในใจนะคะของเขาตอนนี้ถึงคุณอยากปรับความเข้าใจพูดคุยอะไรที่มันเหมือนกับว่านิ่งจบไปมันยังอยากที่จะได้กลับมา มีขอโอกาสที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าขอโอกาสจากคุณที่พูดคุยกันให้เข้าใจนั่นเองนะคะแต่แน่นอนความสัมพันธ์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คุณตัดสินใจเองนี่คือความในใจของเขานะคนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะฟังไว้เป็นอะไรดีๆพลังงานเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าความในใจของเขาตอนนี้ถึงคนกองที่สามนะคะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคนกองที่สามค่ะ อัศวินเหรียญ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังมั่นคงเหมือนเดิม อยากได้โอกาส อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปด้วยนะคะ นิ่งๆมากนะคะ นิ่งมากเลย แต่มั่นคง ตัวตนของเขาราชาถ้วยธาตุน้ำ เป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่ง สุขุม นุ่มลึก อ่อนโยน จิตใจดี friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูเป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่อัธยา อัธยาศัยดีกับผู้อื่น เข้าใจผู้ผู้อื่นได้ดี แล้วก็ให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ดีนะคะ รักธรรมชาติ รักอิส รักธรรมชาติ รักที่แบบเป็นรักสัตว์ รักอะไรที่แบบสบายชิลๆ เขาจะดูเป็นคนใจเย็นและเป็นคนนิ่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ขี้เล่นน่ารักนะคะ ดูเป็นคนที่แบบเป็นคนที่จิตใจดีอะค่ะ ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเลย แล้วก็เป็นคนที่มีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะ รา- ราชาถ้วย ธาตุน้ำ The Death เขาอยากกลับมาเจอกับคุณนะ อยากกลับมาหาคุณ ในความรู้สึกของเขามันยังไม่จบ The Death นะคะ มันเป็น The Death ที่แบบว่ายังมีกุหลาบที่ซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะ ยังมีดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันเงียบมันนิ่งไป แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลังคือดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สีขาว การอยากที่จะเริ่มต้นหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะ เหมือนเป็นความหวังที่จะมีโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เป็นการ transform กลับมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ อย่างที่บอก เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยาก transform เปลี่ยนสิ่งใหม่ให้เป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลย เริ่มต้นนับหนึ่งกับความรู้สึกนี้อีกครั้งหนึ่งเขาคิดถึงคุณนะคะ ดูสิว่าหัวใจมันมันแบบว่าเป็นสีแดง หัวใจที่มันมีมิติแห่งความรู้สึกความคิดถึงสายน้ำที่มันไหลออกมาขนาดนี้ คิดถึงมากจนล้นใจ คิดถึงมากจนล้นเอ่อออกมา คิดถึงมากจนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะต้องหาอะไรที่แบบหาโอกาสกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง จากที่มันนิ่งๆ จากที่มันรู้สึกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ มันต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งให้ได้เลย มันเป็นความรู้สึกดีมากๆ ความรู้สึกดีล้วนๆ ที่เขารู้สึกดีกับคุณมากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยเป็นความรู้สึกล้วนๆนะคะ ที่เขาคิดถึงคุณและที่เขาชอบคุณมากๆเลยเนาะ ความในใจของเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม และอยากที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความรู้สึกใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ The Death Tower คุณอาจจะได้ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วกระทันหันก็ได้ ขออีกหนึ่งใบขยาย Tower ค่ะ คืออะไร อย่างที่บอกนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าหนึ่งถ้วยกับ The Tower แล้วก็ The Magician มันจะมีความรู้สึกว่าอาจจะได้เริ่มต้นกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือความสัมพันธ์มันมันจะสามารถที่จะถ้ากลับมาครั้งนี้มันจะเริ่มต้นไปแบบรวดเร็วมากๆเลยอะค่ะ เพราะ The Magician คือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี สามารถเดินหน้าต่อไปในทางที่ดีได้ และมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะ ได้ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วก็ได้ คนคนนี้เขามีความฉลาด มีความเก่ง มีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก เพราะฉะนั้น Infinity ความรู้สึกของความคิดถึง มีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูดที่ไม่สิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะคะ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณกับเขาได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ หมดเลย เป็นความรู้สึกของความ ความรู้สึกดีๆ ความ รู้สึกดีๆที่เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าจะอยากทำสิ่งนั้นให้มันไปต่อให้ได้ให้ได้มากๆด้วยนะคะ คนกองที่สามก็ความในใจของเขาตอนนี้ถึงคุณนะคะ ยังมั่นคงจะเดินหน้าต่อ อยากกลับมาที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นหนึ่งถ้วยความรู้สึกที่รักแล้วก็คิดถึงอยู่ตรงนี้ และอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปทางที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแบบไปอย่างรวดเร็วด้วยก็ได้นะคะ คนกองที่สอง คนกองที่สามนะคะ ก็คือ The Tower เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้อะไรมันเป็นไปตามจังหวะแล้วก็ช่วงเวลาของชีวิตนะคะ ถ้าใช่ ถ้าไปต่อได้ไม่ได้ เขาก็เคารพในการตัดสินใจของคุณ นี่คือความในใจของเขาตอนนี้ถึงคุณคนกองที่สามนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ